อย่าลืมติดตามช่อง Belle variety ด้วยนะคะ
มากเลย วันนี้นะคะเราก็จะพาไป กินชาไข่มุกนะคะ ที่อร่อยที่สุด เราจะไปดูนะคะว่า ของที่อร่อยที่สุดคือยี่ห้ออะไรนะ ไปดู นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินชาไข่มุกที่เป็นตำนานนะคะ แล้วก็อยู่มาแบบ 15 ปีเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะทุกคน หลายคนอาจจะรู้นะคะ คือยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ไปกันเลยจ้า
ก็คือยี่ห้อนี้นะคะ เรากินมาตั้งแต่สมัยแบบตอนเด็กๆนะคะ ยุค 90 เลยก็คือมันจะเป็นแบบว่า เป็นแก้วยาวๆสมัยก่อนเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือร้านนี่เลยค่ะมิสเตอร์เช็คนะคะ คือแบบเป็นขวัญใจ อันนี้คือมิสเตอร์เช็คไม่ได้ support อะไรนะ แต่ชอบจริงๆ ค่ะแล้วชาของเขานี่ก็คือแบบเข้มข้นกำลังดีเลยนะคะ แล้วราคานะคะเพื่อนๆไม่แพงด้วยนะคะ ราคาแบบแก้วหนึ่งประมาณ 40-50 บาทประมาณนี้นะ ก็คือแต่คุณภาพแบบคับแก้วแน่นอนนะคะ ซึ่งหลายๆคนคงเห็นเลยว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมันมีแบรนด์เกิดขึ้นเยอะมาก แต่คือแบบเรากินอะคือถูกใจแต่ของแบบมิสเตอร์เช็คนะมันกำลังดีมันไม่อ่อนจนเกินไปหรือว่าไม่เข้มจนเกินไปนะคะ เขารักษามาตรฐานดีมากเนาะ คือกินแล้วทำให้นึกย้อนกลับไปสมัยประมาณ 10 กว่าปีก่อนอะที่ยังเป็นสมัยแก้วยาวๆนะคะ ทุกคนยังไงก็ลองไปชิมกันดูเนาะ